สวัสดีค่ะ พบกับช่องโค้ชปุ้มสอนถักโครเชต์นะคะ วันนี้โค้ชปุ้มจะพาถักดอกนะคะ เป็นดอก DIY นะคะ แล้วแต่จะดัดแปลงไปใช้เนาะ เอาไปต่อดอกก็ได้ หรือเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ แล้วแต่จะ adapt เอา เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์วันนี้ก็ใช้เป็นด้ายคอตตอนนะคะ เบอร์ 20 ส่วนเข็มก็ทิวลิปหัว 1.3 มิล ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นต้นงานด้วยโซ่ 6 นะคะ ขึ้นโซ่ 6 นะคะ แล้วก็ล้อมห่วงบนวงกลมนะ ขึ้นโซ่ 1 ถัก X ลงไปในวงกลมที่เราทำไว้นะคะ ทั้งหมด 8 ตัวนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 พอครบ 8 แล้วเรามาจิ้มที่หลักแรกที่เราขึ้นต้นงานนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านลอดออกมาเลย งานก็จะเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 5 ค่ะ 1 2 3 4 5 พันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ จิ้มลงไปในหลักถัดไป เกี่ยวไหมขึ้น ดึงไหมขึ้นนะคะ เกี่ยวไหม ปลดหมดเลยนะคะ สัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์โครเชต์เรียกว่าตัว T นะคะ ถักตัว T คั่นด้วยโซ่ 2 ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในหลักถัดไป เกี่ยวไหมค่ะ ดึงขึ้น พัน ใช้เข็มพันไหมออกมานะคะ ลอดออกมาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือการถักทีนะคะ โซ่ 2 จิ้มลงไป เกี่ยวไหม ลอดเลยค่ะ คั่นด้วยโซ่ 2 เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 8 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ เราทำได้ 8 ตัวแล้วนะคะ ทำถักตัวทีได้ 8 ตัวแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปเราก็โซ่ 2 ค่ะ แล้วก็จบงานจิ้มลงไปในโซ่หลักที่ 3 ที่เราขึ้นแถวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลอดไหมผ่านเลยค่ะ แล้วเราก็เอาเข็มแทงเข้าไปในช่อง เกี่ยวไหมลอดผ่านค่ะ โซ่ 3 ค่ะ ทำพอ 1 คอลงไปในช่อง 3 หลักนะคะ แบบนี้นะคะ เรานับโซ่ 3 ที่เราขึ้นต้นงานด้วย ต่อไปค่ะ โซ่ 3 ทำในช่องถัดไปพอ 1 คอ 3 หลักค่ะ ขั้นงานด้วยโซ่3นะคะ แล้วเราก็ทำพอ1คอ ลงไปในช่อง3หลักนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะทำให้ครบทุกช่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถักครบแถวแล้วนะคะ ให้สังเกตนับนะคะว่าเราจะได้ทั้งหมด8ช่วงลายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เราจะจบแถวกันค่ะ ขึ้นโซ่1 พันหัวเข็มนะคะ ทำพอ1คอจิ้มลงไปที่โซ่3ตอนที่เราขึ้นงานนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ถักโซ่3ขึ้นแถวใหม่นะคะ แล้วก็ถักไปอีก4โซ่นะคะ ทำพอ1คอค่ะ ลงไปในช่องที่เราจบงานเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปค่ะ โซ่4ทำพอ1คอลงไปในช่องถัดไปค่ะ โซ่4ค่ะ ทำพอ1คอลงไปในช่องเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นด้วยโซ่4ค่ะ แล้วเรา ทำพอ1คอลงไปในช่องใหม่นะคะ ขั้นลายด้วยโซ่4และพอ1คอลงไปที่ช่องเดิม งานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำให้จบแถวค่ะ มาค่ะ เรามาจบแถวด้วยกันนะคะ ปกติเราถักโซ่4ใช่ไหมคะ คราวนี้เราถักแค่โซ่2พอ พันหัวเข็ม ทำพอ1คอ จิ้มลงไปที่โซ่3ตอนที่เราขึ้นงานนะคะ เกี่ยวไหมดึงออกมาค่ะ ควัก1 ควัก2 แบบนี้นะคะ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปค่ะ โซ่1 X ลงไปในจุดที่เราจบงานเมื่อสักครู่ แล้วถักโซ่1นะคะ พันหัวเข็มทำพอ1คอ ลงไปในช่องนะคะ ทั้งหมด7ตัวนะ 1 2 3 4 5 6 7 โซ่1ค่ะ มา X ลงในช่องกึ่งกลางที่เราคั่นลายไว้นะคะ ของแถวก่อนนะ โซ่1ค่ะ พันหัวเข็มทำพอ1คอลงไปในช่องที่เป็น V นี้นะคะ ในช่องถัดไปค่ะ 7หลักนะคะ 2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะ แล้วเราก็โซ่1ค่ะ X ลงไปในช่องที่เราคั่นลายไว้ ต่อไปโซ่1ทำพอ1คอลงไปในช่องที่เป็น V นี้อีก7หลัก ทำอย่างนี้ทุกช่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาจบแถวพร้อมกัน มาค่ะ ปุ้มถักถึงช่วงสุดท้ายของแถวแล้วนะคะ เราก็ถักพอ1คอ7หลักลงไปในช่องสุดท้ายนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่1แล้วเราก็มาจิ้มตรง X ตัวแรกที่เราขึ้นงานนะคะ ต่อไปโซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม ทำพอ1คอในจุดที่เราจบงานเมื่อสักครู่นี้นะคะ รวบค่ะ ต่อไปโซ่10ค่ะ พันหัวเข็ม ทำพอ1คอลงไป2หลัก ลงในจุดที่เราถัก X ไว้ตรงนี้นะคะ ระหว่างกลีบนี้นะคะ อย่าเพิ่งรวบหมดนะคะ ทำพอ1คอ1ตัว ทำพอ1คอตัวที่2 รอรวบพร้อมกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปค่ะ โซ่10นะคะ ทำพอ1คอลงในระหว่างกลีบนี้นะคะ ทำพอ1คอรอรวบนะคะ1ตัว ตัวที่2 เกี่ยวไหมพักไว้ มีห่วงในเข็ม3ห่วงนะคะ เกี่ยวไหมปลดหมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่10ค่ะ พันหัวเข็มทำพอ1คอระหว่างกลีบนะคะ พอ1คอรอรวบนะคะ เราจะทำ2หลักนะคะ แบบนี้นะคะ ในเข็มมี3ห่วงนะ เกี่ยวไหมปลดค่ะ ต่อไปก็ถักโซ่10 ทำแบบนี้จนครบแถวค่ะ มาค่ะ ลักษณะงานดอกก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ช่วงแถวสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะขึ้นงานแถวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันก่อน โซ่เราถักโซ่10นะคะ แล้วก็มาจิ้มที่จุดรวบนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดออกมาเลยค่ะ โซ่1ถัก X ลงไปในช่องโซ่ที่เราทำไว้10หลักเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อแถวเมื่อสักครู่นี้ ทำ X ถัก T ถัก F ปลด1ปลด2คือ F นะคะ ถัก F 2 ตัวนะคะ ต่อไปเราจะทำพันหัวเข็ม2ครั้ง ทำลงไปทั้งหมด8หลักนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ตัวที่1แล้วนะคะ ตรงนี้ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ปลด1ครั้ง ปลด2ครั้ง รวบหมดค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ลอดลงไป เกี่ยวไหม ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ควักไหมขึ้นมา เกี่ยวไหม ปลดครั้งที่1ครั้งที่2นะคะ ดูอีกทีนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ควักไหมขึ้นมา เกี่ยว1เกี่ยว2ปลดค่ะ เราจะทำพอ2คอทั้งหมด8หลักนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นต้นงานนะคะ x 1ตัว t 1ตัว แล้วก็ f 2ตัว แล้วก็มาเริ่มพันหัวเข็ม2ครั้ง เราจะทำ8ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เกินค่ะ แถม ปลดออกนะคะ เราแก้งานดึงออก ต่อไปเราก็ทำ F 2ตัว ตอนจะปิดกลีบเราก็ต้องทำเหมือนตอนเราขึ้นต้นนะคะ F 2ตัว T ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง เกี่ยวไหมลอดหมดเลย แล้วก็มา X ปิดงานค่ะ ปิดกลีบนะคะ ต่อไปเราก็ข้ามมาที่กลีบใหม่นะคะ ทำ X ค่ะ พอถ้าพันหัวเข็มนะคะ ถัก T 1ตัวค่ะ อย่างนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดหมดเลยนะคะ ต่อไป F ค่ะ พันหัวเข็ม ปลด1ปลด2นะคะ เกี่ยวไหม ปลด1ปลด2 2ตัวแล้วนะคะ ต่อไปพันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มลงไป ควักไหมขึ้นมา เกี่ยวไหมค่ะ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3คือรวบหมดเลย พันหัวเข็ม2ครั้งนี่ทำทั้งหมด8หลักนะคะเดี๋ยวเรามานับก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 คราวนี้ครบ8แล้วนะคะ เราก็ทำ F 2 ตัวเหมือนตอนที่เราจะขึ้นกลีบนะคะ ต่อไปก็เหลือ T 1 ตัว ก็คือเกี่ยวไหมลอดออกมาหมดเลย สัญลักษณ์เป็นตัว T นะคะ ต่อไป X ค่ะ X ปิดช่องกลีบนะคะ พอไปขึ้นกลีบใหม่เราก็ X ขึ้นงานใหม่นะคะ เราจะทำแบบนี้จนครบทุกกลีบนะคะ เดี๋ยวมาดูงานกันค่ะ แถวสุดท้ายแล้ว เรามาถึงช่วงสุดท้ายของแถวสุดท้ายแล้วนะคะ กลีบดอกสุดท้ายแล้ว เราถักพอ2คอครบ8หลักแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำ F 2หลักเหมือนเดิมค่ะ ต่อด้วยการถัก T นะคะ ถัก T ก็คือ พันหัวเข็ม พันหัวเข็ม จิ้มลงไป เกี่ยวไหมขึ้น เกี่ยวไหมลอดหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไป X ค่ะ X ปิดกลีบเหมือนทุกกลีบเลยนะคะ แล้วเราก็มาจิ้มงานที่จุดนี้นะคะ จุดที่เราขึ้น X เริ่มต้น เกี่ยวไหมลอดผ่านมาเลยค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ จบแล้ว คราวนี้เราก็ตัดไหมได้เลย งานเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนเสร็จงานแล้วเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยแล้วก็นำชิ้นงานไปรีดนะคะ งานก็จะสวยออกมาเหมือนตัวดอกสีเหลืองนี่นะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ ติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย